ยังรอครับผู้ชมอยู่กับ Revo หน้ามินิร็อคโคเข้าใหม่ครับและได้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเลขไมล์คันนี้แค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นผู้ชมฟังไม่ผิดนะไมล์20,000 ได้หน้ามินิร็อคโคสภาพสวยแบบนี้เขี้ยวหมูป่ามาแบบหล่อๆเท่ๆเลยผู้ชมสีบรอนซ์เงินมือเดียวสภาพสวยคันนี้รีบจองด่วนนะผู้ชมนะครับราคายังไม่มานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายพาเช็คสภาพแรกเข้าให้นี่โอ้โหภายในค่อนข้างสดได้เป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับและคันนี้ก็ติดตั้งพรม diamond cut มาให้ครบจบนะครับสภาพเดิมๆคุณผู้ชมล้อแม็กปัดหน้าเงาไฟท้ายเลข3แบบนี้ใครชอบและหาอยู่นะครับสนใจครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายรถกระบะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับคลิปนี้ก็จะพามาชมครับรถเข้าใหม่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะคันนี้กับ Revo 2.4 ตัวมิดนะครับได้เป็นตัว Prerunner 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญได้ในโฉมปี 2022 หน้าเป็นหน้ามินิร็อคโคมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ใครที่มองหาอยู่นะครับเรียกได้ว่าคันนี้หล่อจริงๆนะฮะส่วนราคานะครับยังไม่ confirm ราคาแต่คาดว่าน่าจะไม่ข้าม 700,000 นะครับคาดว่านะเพราะว่าหนึ่งเลยได้ปีใหม่ไมล์น้อยครับไมล์เพียง 20,000 แล้วก็ที่สำคัญนะครับนะสภาพภายในคันนี้สวยมากนะได้เป็นหน้าใหม่นะครับช่วงล่างใหม่ครับ Superflex นะครับล้อปัดหน้าเงามาเรียบร้อยได้เป็นสีบรอนเงินสีบรอนเงินมือเดียวผู้ชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาเช็คสภาพแรกเข้ากันนะใครที่สนใจนะครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยเดี๋ยวพาเช็คยาวๆนะครับรุ่นนี้นะครับไฟหน้าได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์สภาพสวยแบบนี้ผมล้างขัดสีแค่ภายนอกให้เท่านั้นนะฮะสำหรับภายในนะครับช่วงล่างอะไรต่างๆเดี๋ยวเขาต้องไปเก็บงานสปาใหม่ให้นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับคันนี้นะฮะสามารถตั้งไฟหน้าเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้ซ้ายขวาแบบนี้นะฮะเซ็นเซอร์มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับไฟตัดหมอกก็จะยาวมาเลยติดกับซุ้มโป่งล้อเลยนะครับเขาก็จะเป็นชุดแต่งของตัวมินิร็อคโคนั่นเองคุณผู้ชมเรียกได้ว่าหล่อจัดๆนะครับกระจังหน้าสีดำสภาพสวยแบบนี้ป้ายทะเบียนได้ป้าย3ขอไข่ทอทง7653นะครับส่วนตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กนะฮะปัดหน้าเงา two-tone แบบนี้คุณผู้ชมนะฮะรัดมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ ได้เป็นขอบ18นะครับขอบ18ปียาง2022ครับมากับตัวรถเลยดอกยางเต็มสมบูรณ์สภาพสวยแบบนี้นะฮะโช้คของเดิมโรงงานครับมี mark แต้มให้ด้วยนะแสดงว่าไม่เคยเปลี่ยนมานะครับคิ้วซุ้มโป่งล้อก็นะตามสไตล์ชุดแต่งของตัวมินิร็อคโคเลยนะครับนะโลโก้ Hilux อยู่สภาพเดิมแบบนี้บันไดข้างขึ้นประตูมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวาไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคันนี้เหลี่ยมสันคม body ผิวพรรณสวยงามคุณผู้ชม นะครับนี่ไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะครับคิดดูเอานะไมล์แค่ 20,000 นะครับต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยถึงปี 69 นะครับกระจก part เดิมจากโรงงานโตโยต้าติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับด้านข้างยิ่งสวยคุณผู้ชมนะฮะกระจกข้างครับก็เป็นแบบโครเมียมปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับคันนี้ได้เป็นตัว Mid นะฮะตัวรองท็อปเกียร์ธรรมดาครับนะฮะ เมื่อเปิดเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับมีกันเล็บกันรอยให้ด้วยนะของโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับนี่กระจกด้านข้างก็ part เดิมจากโรงงานโตโยต้าแบบนี้นะครับทุกบานนะกระจกไม่มีโดนไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้ครบถ้วน นะครับที่เปิดฝาน้ำมันนะครับก็แต่งมาเป็นลายคาร์บอน Kevlar สภาพสวยแบบนี้นะฮะกระจกด้านหลังก็ไม่เคยเปลี่ยนมาครับผู้ชมไล่ฝ้าชัดเจนสวยงามนะครับมาพร้อมสติ๊กเกอร์นะครบรอบ 60 ปีนะครับคิ้วซุ้มปุ่งล้อก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวครับล้อเป็นของเดิมโรงงานไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมานะครับนี่เดี๋ยวช่วงล่างเขาต้องเอาไปขัดล้อนะครับทำความสะอาดให้อีก ช่วงล่างนะครับโฉมปี 2022 เขาจะได้เป็นช่วงล่างใหม่นะที่เป็น Super Flex นะครับให้การขับขี่นะครับ smooth แล้วก็ขนของได้มากยิ่งขึ้น นุ่มนวลขึ้นนะครับนี่ช่วงล่าง Super Flex Suspension นะครับเป็นตัว Prerunner ยกสูงนะครับและ ด้านหลังนะครับก็จะมีกรอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับไฟท้ายได้เป็นรูปเลข3เนี่ยสวยมากคุณผู้ชมนะโฉมใหม่นะเป็น LED Light Guiding นะครับด้านท้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนใดๆมานะครับแล้วก็กันชนด้านท้ายยังติดเซ็นเซอร์มาให้อีก 4 จุดนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องถอยคุณผู้ชม นี่นะครับกล้องถอยมีให้พร้อมเส้นกะระยะแบบนี้นะครับกระบะนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยการขนของหนักมาแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมได้สภาพแบบใหม่ ๆ เลยนะครับนี่ฮะน็อตนะครับไม่มีรอยแกะนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับโครงสร้างนะด้านท้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆนะครับไม่มีการตัดต่อตัวรถดัดแปลงตัวถังนะครับหรือว่าเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนคุณผู้ชมนะซื้อกับเพชรยนต์นะครับซื้อกับผมเนี่ยนะฮะรถเกรด A 5 ดาวทุกคันนะครับแล้วก็มีระบุในสัญญามีผลทางกฎหมายชัดเจนนะครับเราไม่มีย้อมแมวมาขายแน่นอนพี่ๆสบายใจได้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ล้อไม่มีเบียดไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยบุบรอยยุบไม่มีนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้ยังไม่ได้สปานะและพี่ดูนะครับภายในเนี่ย ใหม่มากนะครับภายในใหม่มากเบาะสภาพใหม่ๆไม่มีขาดไม่มีช้ำแบบนี้และคันนี้ติดพรม diamond cut มาให้เรียบร้อยถ้าเกิดพี่เอาไปติดเองเนี่ยประมาณ 6-7 พันนะครับทั้งคันนะคุณผู้ชมนะครับนี่ นะเม็ดอาร์คโครงสร้างครับ ก็เรียงสวยแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอแบบนี้นะครับโครงสร้างชัดเจนสวยงามนะครับเดี๋ยวผมแงะให้ดูนะฮะทุกซอกทุกมุมนะครับไม่มีกลับสีกรอไม้มาแน่นอนคุณผู้ชมและพี่ดูเนี่ยนะครับกระจกทุกบานนะ กระจกทุกบานนะครับโตโยต้านะฮะประตูเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนทุกเม็ดคุณผู้ชม นะฮะและนี่ครับน็อตเสาบีครับ ไม่มีร่องรอยการแกะแงะทั้งในและตัวนอกนะครับเห็นไหมทั้งบนและล่างคุณผู้ชมสติ๊กเกอร์ความดันลมยางสติ๊กเกอร์มอกยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชม นะแทบไม่ได้ใช้งานนะครับน่าจะเป็นรถบ้านนะสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งหลักหมื่นไมล์น้อยขนาดนี้นะครับน่าจะเป็นรถบ้านนะครับนี่ฮะโอ้โห เม็ดอาร์คประตูสวยมากคุณผู้ชมนะไม่มีการกลับสีนะสำหรับด้านใน นะครับได้สภาพแบบนี้นะฮะราคานะครับเดี๋ยวผมแจ้งใต้คลิปนะครับราคาเดี๋ยวผมเอามาบอกใต้คลิปนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมต้อง รีบเอามาถ่ายพี่ๆรับชมกันเนี่ยนะครับเพราะว่าผมกลัวรถคันนี้จะติดจองไปก่อนนะครับเกียร์ธรรมดาตัวมิดเนี่ยคนหาเยอะมากและยิ่งเป็นหน้ามินิร็อคโคเนี่ยโอ้โหนะแย่งกันจองเรียกได้ว่าแบบนี้นะครับนะแย่งกันจองแน่นอนนะครับนี่นะภายในนะครับสภาพสวยอ่ะเดี๋ยวฟังก์ชันออปชันภายในเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังทีหลังเดี๋ยวพาเช็คโครงสร้างกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะครับโทรปรึกษาได้ครับนะก็ราคาน่าจะไม่ข้าม 700,000 นะครับที่ผมคาดการไว้ นะฮะอ่ะ มากันต่อดูโครงสร้างกันต่อนะครับ น็อตครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะเลยนะครับสำหรับด้านซ้ายนะทั้งบนและล่างนะครับสติกเกอร์นะครับแผ่นเพลทอยู่ครบนะฮะรถคันนี้ผลิตเดือน August ก็คือสิงหาคมปี 2022 นะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะฮะตรงเล่มแน่นอนนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะโครงสร้างเม็ดอาร์คสวยงามสวยเดิมนะครับแบบนี้เลยนะฮะเรียงกันเป็นเม็ดๆเลย นะครับเรียงกันเป็นเม็ดๆเลยนะครับโครงสร้างสภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้น็อตเสา A ก็นะฮะไม่มีรอยแกะนะครับรอยเปลี่ยนประตูมาแต่อย่างใดนะครับประตูเม็ดอาร์ค5เม็ดชัดเจนสวยงามกระจกพัดเดิมแบบนี้นะฮะฟิล์มไฮคูลคุณผู้ชม นะครับฟิล์มไฮคูลนะฟิล์มแพงด้วยนะครับ อ่ะมากันต่อนะครับบานสุดท้ายนะเพราะว่าเช็ครถนะครับต้องดูรถให้รอบคันทั้งคันนะผู้ชมนะครับนี่ นะเม็ดอาร์คนะครับเรียงเป็นเม็ดๆชัดเจนสวยงามแบบนี้นะฮะอ่ะไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับรับประกันแล้วก็เดี๋ยวคันนี้นะครับเดี๋ยวช่างเขาจะ เอารถไปตรวจให้นะครับเป็นช่างจากภายนอกนะครับถึง274จุดเลยนะครับแล้วก็ นะมีใบ cer ให้ดูด้วยนะครับว่าตรวจในส่วนไหนบ้างนะครับคันนี้นะฮะหน้ามินิร็อคโค่นะครับตัว4ประตูมีแค่คันเดียวนะฮะเพราะว่าคันอื่นเนี่ยขายออกไปหมดแล้ว นะครับนานๆทีเข้ามาครับสำหรับหน้านี้และก็ที่สำคัญเลขไมล์20,000 แบบนี้นะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งสีเลยสำหรับรีโวที่เรียกได้ว่าสวยมาก นะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูนะครับ ออปชันภายในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะกุญแจนะครับได้เป็นกุญแจรีโมทแบบไขแบบนี้2ดอกนะครับมีกุญแจสำรองให้นะครับ เบาะด้านหน้านะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าแบบนี้สภาพใหม่ปีกเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำคุณผู้ชมดูฮะ นะปีกเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำแบบนี้นะครับไมล์ 23,000นะฮะพวงมาลัย multifunction ครับคุณผู้ชมแบบนี้สั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับพวกผ้าสีอะไรพวกเนี้ยนะเดี๋ยวเขาแกะออกใหม่ให้ทั้งแกะออกให้ทั้งหมดนะเราไม่ได้เอาไว้ให้นะคุณผู้ชมนะครับ และตัวกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานออโต้ฝั่งคนขับนะฮะมีเซ็นทรัลล็อกให้กระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับ Parking Sensor มีระบบเตือนสิ่งกีดขวางให้รอบคันคุณผู้ชมนะฮะเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะฮะใครอยากได้ความสนุกนะครับขับขี่แบบมันๆนะฮะนะวัยรุ่นวัยเก๋านะครับหลายๆท่านนะถ้าตามหาอยู่นะครับคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็เหยียบเบรกนะฮะแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับนี่นะทีเดียวติดเลยคุณผู้ชม นะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตสภาพสวยแบบนี้ครับพร้อมจอแสดงผลตรงกลางนะฮะเป็นแบบดิจิตอลนะครับเลขไมล์ครับวิ่งอยู่ 23,642 กิโลเมตรนะครับไมล์น้อยจริงนะฮะเช็คประวัติศูนย์เข้าศูนย์มาตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเลยนะครับจอกลางนะครับได้เป็นระบบทัชสกรีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บลูทูธได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้ครับคันนี้นะฮะแล้วก็ยังไม่พอนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเข้าเกียร์ R ให้ดูนี่ครับเขาจะมีกล้องถอยให้นะพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้นะครับกล้องเนี่ยชัดมากนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะกล้องบันทึกหน้านะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับไม่ต้องเอาไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับนี่นะคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับแอร์นะครับได้เป็นแอร์อนาล็อกสภาพดีแบบนี้เลยนะครับนี่ หัวเกียร์ไม่มีช้ำเลยนะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าขับขี่แบบสนุกสนานกันเลยนะครับนะโหมดขับขี่ Eco Power Mode ก็มีให้ครบถ้วนแบบนี้นะฮะพร้อมเบรกมือตรงกลางครับที่วางแก้วมีให้นะฮะมีที่พักแขนพักศอกด้านบนเป็นวัสดุหนังนะครับแล้วก็สามารถเก็บของได้นะฮะด้านบนนะครับก็จะมีที่เก็บแว่นนะครับแบบนี้นะปกตินะครับตามดีไซน์ของตัว Revo เลยนะครับแอร์แบ็กคันนี้มีให้เรียบร้อยพร้อมกระจกนะฮะบริเวณที่บังแดดแบบนี้นะครับบล็อกนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับก็สามารถเก็บของได้ครับคุณผู้ชมนะเก็บของได้นะครับเก็บอะไรต่างๆได้นะฮะเอกสารก็เล่มคู่มือต่างๆก็มีครบถ้วนนะครับแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าได้เป็นรถสภาพสวยเลขไมล์น้อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์นะครับหรือว่าสภาพภายนอกภายในถือว่าสวยเลยคันนี้ นะฮะ ใครชอบใครถูกใจคันนี้นะครับรีบโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน 100% ในส่วนนี้ที่มั่นใจได้ว่านะครับเงินของพี่ไม่มีสูญหายแน่นอนนะครับนะ อ่ะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ฝาหน้านะครับเขาติดโช้คเพิ่มมาให้ใหม่ของแท้จากโตโยต้าคุณผู้ชม นะครับติดโช้คเพิ่ม สามารถใช้มือเดียวเปิดได้เลย นะครับเรียกได้ว่านะผู้หญิงใช้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องฝาหน้าจะหนัก นะครับเนี่ย พี่ๆดูเขาติดตั้งมาให้นะครับถ้าเกิดว่าพี่เอาไปติดเองเนี่ยหลายพันนะคุณผู้ชมนะครับ และมาดูคันหน้ากันนี่ นะรูกลมสวยแบบนี้นะครับสำหรับคันหน้าไม่มีเปลี่ยนนะครับคันหน้าไม่มีซ่อมมานะคุณผู้ชมน็อตไม่เคยแกะนะครับรูต่างๆกลมสวย นะครับแบบนี้เลยน็อตไม่มีร่องรอยการแกะนะครับเนี่ยเห็นไหมโค้ดทุกอย่างอยู่สภาพเดิมเลย นะครับสภาพสวยๆครับไม่มีพ่นสีไม่มีการซ่อมคานมาแน่นอนนะครับนะนี่น็อตยึดแก้มนะครับข้างๆเนี่ยไม่มีรอยแกะเลยนะครับไฟหน้าไฟท้ายของเดิมจากโรงงานนะครับนี่โรงงานไทโคอิโตะนะคันนี้ นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมนะแต่ว่านะครับเขาติดตั้งโช้คไปนะคุณผู้ชม นะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์กับการใช้งานสุดๆรูเม็ดอาร์คนะครับรูระบายอากาศอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะฮะ นะรูกลมสวยครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มด้านหน้ามาแน่นอนเนี่ยมีตาปั๊มโตโยต้า นะครับฉนวนกันความร้อนใหม่ๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างครบนะครับและในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะครับเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะแห้งสนิทเลยคุณผู้ชมได้เป็นเครื่องเดิมนะครับเครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับจาก Revo นะเครื่องเนี่ยอึดถึกทนนะครับ maintenance ไม่แพงอะไหล่หาง่ายศูนย์ service มีทุกจังหวัดคุณผู้ชมนะศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศนะครับนี่ น็อตข้างเครื่องทุกอย่างนะครับไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มียกนะไม่มีแต่งใดๆมาแน่นอนนะฮะระบบเบรกกรองแอร์กรองอากาศหรือว่าของเหลวต่างๆนะครับเดี๋ยวช่างไทยพัฒน์เขาจัดการให้เพราะว่าเพชรยนต์เรามีศูนย์ไทยพัฒน์เป็นของตัวเอง นะเดี๋ยวดูแลให้ครบจบไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างเดี๋ยวเช็คให้หมดเลยคุณผู้ชม นะไม่ต้องห่วงนะครับศูนย์บริการที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนะรถที่เราขายต่อเดือนนะ200 กว่าคันเนี่ยเราเช็คทั้งหมดนะทุกคันเลยนะคุณผู้ชม นะครับมั่นใจได้เลยนะพี่ได้รถสวยคุณภาพดีไปใช้งานยาวๆ10 ปีถึง5 ปีแน่นอนนะครับอ่ะโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะครับสำหรับรถกระบะนะครับคันนี้ครับกับเจ้า Revo 2.4 ตรงมิดได้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะในโฉมปี 2022 ช่วงล่าง Super Flex หน้ามินิร็อคโคแบบนี้นะครับรีบโทรนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะหน้านี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยวันนี้ผมท็อปเพชรยนต์สวัสดีครับ